เป็นนายกอย่างเดียว แต่ผมทิ้งไม่ได้เพราะพี่น้องประชาชนไม่ยอมให้ผมไป ผมยอมรับครับพี่น้องครับ ยอมรับว่าการเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยเหนื่อยมาก เหนื่อยมาก ไม่ง่าย ไม่ง่ายเหนื่อย ใช้ ใช้ทรัพยากรทุกอย่าง แต่สิ่งที่มันเติมเชื้อ ให้ผมเข้มแข็งวันนี้ ก็คือพี่น้องเท่านั้นนะครับไม่มีใครครับ ขอให้วันที่สองเมษายนครับพี่น้องครับ ขอให้วันที่สองเมษายน